สิ่งที่ทำได้ยาก ยังมีฤาษีองค์หนึ่ง ได้พาบริวารออกจากป่าหิมพานต์มายังพระนครสาวัตถี ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ประตูพระนคร ได้พร้อมกันถวายอาหารบิณฑบาตแก่ฤาษีพวกนั้นแล้วนิมนต์ให้พักอาศัยอยู่ที่พระราชอุทยาน ครั้นวันหนึ่ง พวกฤาษีได้เข้าไปบิณฑบาตในเมือง พวกชาวเมืองได้ชักชวนกันถวายทานแก่พวกฤาษีเป็นการใหญ่เสร็จแล้ว ผู้เป็นหัวหน้าในการทำทานครั้งนี้ได้กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พวกข้าพเจ้าถวายทานครั้งนี้บางคนมีทายทานมาก บางคนก็มีน้อย แต่ก็ให้ได้ผลเสมอกัน ฤาษีผู้เป็นหัวหน้าได้กล่าวอนุโมทนาว่า พวกท่านเป็นผู้ฉลาด ซึ่งธรรมดาผู้ฉลาดนั้นย่อมให้สิ่งที่ให้ได้ยาก ย่อมทำสิ่งที่ทำได้ยาก ส่วนพวกคนโง่ หาทำเช่นนั้นไม่ ดังนั้น คนฉลาดส่วนมากจึงไปสวรรค์ คนโง่ไปนรก เมื่อได้ฟังอนุโมทนาดังนั้น ชาวเมืองต่างมีจิตเบิกบานโดยทั่วหน้า ครั้นแล้วได้นิมนต์ฤาษีทั้งหมดอยู่ในราชอุทยานอยู่ต่อไปจนตลอดฤดูฝน เพื่อพวกเขาจะได้ถวายทานกันต่อไปอีก ฤาษีได้รับนิมนต์และเมื่ออยู่ในพระราชอุทยานให้ชาวเมืองได้ทำบุญทำทานกันจนสิ้นฤดูฝนแล้ว ก็พากันกลับไปอยู่ในป่าหิมพานต์ตามเดิม คติจากเรื่องนี้การให้ทานรักษาศีลและบำเพ็ญภาวนานั้นจัดว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากสำหรับคนโง่ ส่วนคนฉลาดมักเอาใจใส่ตั้งหน้าตั้งตากระทำเสมอ ทั้งนี้เพราะพวกเขาเห็นว่าจะนำประโยชน์สุขมาให้ทั้งชาตินี้และชาติหน้าโดยแท้